การเห็นชนิดที่ละมิจฉาทิฏฐิที่ปรารภอัตตาและโลก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บรรดาทิฏฐิที่ประกอบด้วยวาทะว่าตน หรือประกอบด้วยวาทะว่าโลก เกิดขึ้นในโลกมีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุจะตั้งต้นกระทำในใจอย่างไร จึงจะละทิฏฐิเหล่านั้นได้ จึงจะสลัดคืนทิฏฐิเหล่านั้นได้ พระเจ้าข้า จุนทะ บรรดาทิฏฐิที่ประกอบด้วยวาทะว่าตน หรือประกอบด้วยวาทะว่าโลก เกิดขึ้นในโลกมีอยู่ มันเกิดขึ้นในอารมณ์ใด นอนตามอยู่ในอารมณ์ใด เรียกร้องอยู่ในอารมณ์ใด เมื่อภิกษุเห็นอยู่ด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงซึ่งอารมณ์เหล่านั้น อย่างนี้ว่า นั่นมิใช่ของเรา นั่นมิใช่เรา นั่นมิใช่อัตตาของเรา ดังนี้ ซึ่งการละซึ่งทิฏฐิเหล่านั้น การสลัดคืนซึ่งทิฏฐิเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ ก็ย่อมมี